ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ และดูคลิปนี้ให้จบนะคะ พลังงานของไพ่ยิปซีจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดสามใบนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคนนะคะ ไพ่ใบแรกหนึ่งนะคะ สองเลือกเลย สามนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้ค่ะใบแรกนะคะแปดถ้วยคุณเหนื่อยกับอะไรมานาน วันนี้คุณจะเจอทางออก คุณกำลังแก้ไขกับปัญหาอะไรอยู่ วันนี้คุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Jade of the World นะคะ ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยหรืออึดอัดใจกับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องงาน อาจจะเป็นเรื่องความรักนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณมีความรู้สึกว่าได้ปลดล็อกหัวใจตัวเองนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณวันนี้ทำเรื่องธุรกิจการงานค้าขายถือว่าเดินหน้าไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบที่สามขึ้นไพ่สามเหรียญค่ะคุณมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินไว้วันนี้อาจจะแก้ไขเรื่องการเงิน อาจจะรอคอยเงินอยู่บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเงินค่ะนะคะ ก็ไพ่สามใบนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ถ้าใครชอบพลังงานของไพ่สามใบนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะ ขอให้พลังงานทั้งสามใบนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงในวันนี้นะคะ นะคะแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ